คลิปนี้ขอทำออกมาเตือนกันอีกแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีมุกใหม่ของพวกแก๊งมิจฉาชีพครับ มันจะส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส เข้ามาในเบอร์มือถือเรา บอกเราว่าแอปพลิเคชัน Line ของเราเนี่ยถูกเข้าใช้งานจากเครื่องอื่น คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นนั่นเองนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันไม่เป็นความจริงเลยครับ คุณผู้ชมอย่ากดเข้าไปในลิงก์นั้นนั่นเองนะครับ และในคลิปนี้เพื่อความปลอดภัยมากขึ้น นายตึงหนือจะมาแนะนำวิธีการปิดการเข้าถึงแอปพลิเคชัน Line ของเราด้วยคอมพิวเตอร์เครื่องอื่น ให้ใช้งานได้เฉพาะเครื่องเราเครื่องเดียวนะครับ วิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าในแอปพลิเคชัน Line ของเราเนี่ยนอกจากจะใช้งานบนมือถือได้แล้วนะครับยังสามารถเข้าใช้งานจากคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นได้อีกด้วยนะครับและถ้าคุณผู้ชมมั่นใจว่าเราไม่ได้ใช้งานแอปพลิเคชัน Line บนคอมพิวเตอร์แน่ๆนะครับนายตึงหนืดจะให้เข้าไปปิดการอนุญาตเข้าใช้งานจากอุปกรณ์เครื่องอื่นนะครับโดยเฉพาะพ่อพ่อแม่แม่ของผมเนี่ยจะได้ไม่ต้องกังวลนะครับว่าใครมาแอบเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน Line หรือเปล่านั่นเองนะครับวิธีการปิดการตั้งค่าก็เข้าไปในแอปพลิเคชัน Line ของเราเลยครับ พอเข้ามาในแอปพลิเคชัน Line แล้วนะครับ ให้เราอยู่ที่หัวข้อหน้าหลักนะครับ จากนั้นนะครับให้เราสังเกตที่สัญลักษณ์ฟันเฟืองที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาในเมนูการตั้งค่าของแอปพลิเคชัน Line แล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปต่อที่หัวข้อบัญชีนะครับ เมื่อเข้ามาในหัวข้อบัญชีแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างครับ หลังจากเลื่อนลงมาด้านล่างแล้วนะครับ เราจะพบ สอง หัวข้อนี้นะครับ โดยให้เราเข้าไปเช็คที่หัวข้อแรกกันก่อนนะครับ ก็คือเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เครื่องอื่นนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับพอเราเข้ามาในเมนูเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เครื่องอื่นนะครับ ถ้าพบว่ามีรายชื่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์เข้าใช้งานบัญชี Line ของเราอยู่เนี่ย เราสามารถเลือกกดเข้าไปนะครับ และบังคับให้มันหยุดใช้งานบัญชี Line ของเราได้เลยนั่นเองนะครับ แต่อย่างในที่นี้เนี่ยของนายตึงหนืดไม่มีเครื่องอื่นเข้าใช้งานอยู่นั่นเองนะครับ หลังจากเช็คตรงนี้แล้วให้ย้อนกลับออกมานะครับ มาดูกันอีกหัวข้อหนึ่งครับ ก็คือหัวข้ออนุญาตให้เข้าสู่ระบบนั่นเองนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ หัวข้อนี้เนี่ยจะถูกเปิดอยู่นะครับทำให้คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นที่รู้ ไอ ดี Line ของเรารหัส Line ของเราเนี่ยสามารถเข้าใช้งานบัญชี Line ของเราได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ใช้งานแอปพลิเคชัน Line บนคอมพิวเตอร์อยู่แล้วเนี่ยนายตึงหนืดแนะนำให้ปิดฟังก์ชันนี้ไปเลยนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนี้เนี่ยคนอื่นก็จะไม่สามารถใช้อุปกรณ์เครื่องอื่นเข้าใช้งานบัญชี Line ของเราได้แล้วนั่นเองนะครับ และที่สำคัญเราไม่ต้องหลงเชื่อหรือว่ากังวลกับ เอส เอ็ม เอส ของพวกมิจฉาชีพที่มาหลอกเราว่าบัญชี Line ของเราถูกเข้าใช้งานจากคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นอีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับ นายตึงหนืดหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ